สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนครับผม มื้อนี้จักสิกินหยังครับผม มื้อนี้ ผมก็สิมาเฮ็ด ตอนนี้กำลัง ต้มไก่อยู่ครับผม ต้มไก่ไว้ท่าซั่วครับผม มื้อนี้สิกินซั่วไก่ครับผม
ไปด้วยเลย เป๋แล้วเว้ย เป็นคนเป๋อีกแล้ว
ต้มไก่เปื่อยๆครับพี่น้อง ต้มเปื่อยๆแล้วก็ฉีกเอาแต่เนื้อมันครับผม เราสิซั่วไก่ว่าซั้น เดี๋ยวต้มไปจักคราวก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ ให้มันเปื่อยๆครับผม บัดนี้เราก็สิมาเตรียมหั่นผักใส่ครับพี่น้อง ผักเราก็มีหยังแหน่เดี๋ยวสิอธิบายให้ฟังเด้อครับ อันนี้สิเป็น ผักหอมเปรย์ครับผม หรือว่าผักชีฝรั่งครับผม หรือลางคนก็ฮ้องผักชีใบเลื่อยครับผม เราก็สิหั่น หั่นเตรียมผักไว้ใส่ ซั่วครับผม ซั่วไก่ ต้มไก่ไปเปื่อยก่อนครับพี่น้อง ต้มไก่ไปเปื่อยแล้วก็ฉีกเอาแต่เนื้อมันครับผม น้ำเราก็ต้มไว้เป็นซดน้ำไว้พร้อมครับ อันนี้หั่นผักกันครับ นี่ก็เป็นผักหอมบั่วบ้านเราแหละครับผม หอมบั่ว ตัดรากมันออกครับผม รากมันบ่เอาครับผม
อยากเล่นเฮ้ย มันอยากเล่นนั่นคือดีสักแล้ว
ซอยครับผม บ่ต้องซอยใหญ่ครับผม ตามชอบครับ แต่ว่าของผมนี่ซอยน้อยน้อย ผักหอมบัวครับผม หรือว่าผักหอมซื่อซื่อก็ได้ จริงจริงแล้วเครื่องปรุงมันก็คือจั่งเครื่องปรุงลาบบ้านเรานี่ล่ะครับ ผู้ใดมีสูตรใดก็แนะนำเข้ามาเด้อครับผม
โอ้ยปล่อยมันเล่นซะก่อน เกินใจเท่าไหร่
ซอยหอมบัวท่าซั่วไก่ครับผม ท่าไก่มันไอ้นี่ก่อน ท่าไก่มันเปื่อยครับผม มันสิ ฉีกง่าย เวลาซดลงไปมันละลายในปากเลยว่าซั้นครับ มักน้อยก็ใส่น้อย มักหลายก็ใส่หลายครับผม
ดูอย่าออกไปนะ
อันนี้ก็ อ้าว มีแจมมาอีกอันหนึ่ง เอ้า อันนี้ก็ผักชีคือกันครับ ลางคนก็ฮ้องผักชีใบหม่นครับ ลางคนก็ฮ้องผักหอมป้อมครับผม ผักหอมป้อม มาครับ ถอนไปพร้อมครับผม แก้คาวว่าซั้นเขาเจ้าว่า จักเพิ่นคาวอิหยัง คาวไก่ กับที่ขาดบ่ได้เด้อครับเด้อ ขาดบ่ได้ก็สำหรับซั่วบ้านเราอะ คือผักแพรวครับผม ผักแพรวผมก็สิ หั่นเอาแต่อันอ่อนอ่อนมันน่ะครับ ไอ้ต้นแก่แก่บ่ต้องเอาเด้อพี่น้องเด้อ จริงจริงก็เอาใบมันน่ะครับ แต่ว่าอันนี้เราขี้คร้านเด็ดใบมัน เราก็ใส่ไปเลย
แม่จะกลับแล้วนะแม่จะกลับแล้ว นี่ก็ไป
อื้อ ส่ำนี้พอแล้วครับ เพราะว่าผมบ่ค่อยมักผักแพรวปานใด ใส่มันหอมซื่อซื่อครับ
ไอ้นุ่นก็พอมาหมู่บ้านเจอนางข่อยจอยแล้วสั่นไปเห็นในตลาด
อันนี้เป็นสะระแหน่ครับผม สะระแหน่เราก็สิเด็ด
เจ้าว่าจอยจังไหนแบกถังแก๊ส
ยอดเด็ดใบมันเอาก้าน ก้านมันเราบ่เอาครับผม
จะเปิดท้ายรถไปแล้วบ่ได้ ไปแล้ว เอากระดูกอีจูมา
ใส่มันหอมหอม
ถือหมากัดแล้ว
ผักสะระแหน่ก็เขาเจ้าก็ร้องใบมิ้น แต่ว่าหอมคักอีหลี ขาดบ่ได้ใส่ลาบใส่ก้อยนี่ สะระแหน่บ้านเรา
มาเร็วจูอยู่นี่มา
ใส่น้ำตกเนื้อ น้ำตกหมูก็แซ่บคือกันครับผม
บายบาย
แต่ที่สำคัญต้องปรุงแซ่บครับ ปรุงบ่แซ่บคือเก่าครับผม
ให้กวนว่าหันอยู่ว่าหันพ่อเล่นแต่เกม
อันนี้ซอยหยาบหยาบ เดี๋ยวพอเวลาเราซดเดี๋ยวมันสิติดคอ ต้องหั่นหยาบหยาบแหน่จักหน่อยครับผม ประมาณนี้ก็ได้แล้วครับ มาเด้อบัดนี้ผักที่เราเตรียมไว้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ครับผม อันนี้ไก่เราก็ต้มเรียบร้อยแล้วครับ เราก็สิมาฉีกเนื้อไก่เด้อพี่น้องเด้อ ผมก็ฉีกไว้แล้วครับส่วนหนึ่งเพราะว่าย้านมันด้นครับผม ก็ค่อยฉีก กระดูกเราก็ กระดูกเราบ่ถิ้มเด้อพี่น้อง กระดูกเราก็สิมาต้มครับผม ต้มซดน้ำ น้ำขี้มือผมนี่แหละครับ ให้เอื้อยมันกินน้ำขี้มือผม
มันเป็นไห้ค่ะกระดูกมันก็สิเป็น
กระดูกก็บ่ถิ้มเด้ผม
เก็บไว้ คักขนาด
ต้มซดน้ำ ก็มีแนวแก้คาวพร้อมพี่น้องมาเด้อ
จูดี้ จูดี้มาเบิ่งให้เด่นเฮ็ดอีหยังนี่
อันใดสีกได้ก็สีกครับผม อันใดสีกบ่ได้ก็มีดครับ บ่แม่นว่าสิกุมสีกอยู่นั่นมันบ่ได้เดะพี่น้องเอ้ย
ได้สีกบ่ได้ก็ม่วมใส่ปากโลด
เออ
แก๊สค่ะ
อืมก็ได้แล้วครับ เราก็มาสีกต่อครับผม
จ้าจ้า
อาจสิแลดูโสโครกจักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ตามธรรมชาติล่ะครับผม ว่าผมเป็นคนสกปรกอยู่แล้ว <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดแนวกินกินข้าวนำกันเด้อครับ หลังแล้วเวียกแล้วงานครับผม พอดีมื้อนี้ก็เฮ็ดเครื่องแล้วเร็วครับผม เฮ็ดเครื่องให้ลูกค้าแล้วเร็วผมก็ ปิดร้าน ปิดร้านแต่วันเลย หนีมาเฮ็ดกับข้าวอย่างนี้ ปั๊บ นี่มาเราก็หักปั๊ว อู้ น้ำแตกจวกโลดพี่น้องเอ้ย ไก่มันก็บ่ได้เปื่อยปานใดดอกครับ ถ้าเปื่อยเปื่อยคักหลายมันก็บ่แซ่บคือว่า
วันก่อน
ออกหยาบหยาบจักหน่อย ยังได้หยำแหน่จักหน่อยครับผม เว้อ นั่น เกือบใส่มือเจ้าของบ่
นิ้วบ่เอาเด้อพะยะค่ะ จูมาลอยกินไก่เด่นเร็ว จู เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
แล้วมันสิเสียเวลานำไอ้สีกไก่นี่จักหน่อยหนึ่งครับผม
โอ้ จูแทบไก่เว้ย มากินซ้ำเลย
กระดูกมันเราก็ติดเนื้อไว้แหน่เด้อครับ ติดเนื้อไว้แล้วต้ม ต้มซดน้ำพร้อม ได้แล้วบักขามเปียก โอ้ย
ว่ามึงได้บักนาวหรอเปล่า
เอามาใส่ต้มแหม
ซื้อมาเมื่อนั้นใส่หมดแล้ววะ
เบิดแล้วครับผม สีกก็ได้ซอยก็ดีครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงนำกันครับผม หลังแล้วเวียกแล้วงานครับ ผมก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดดอก เว้าก็ห้วนห้วน จักหน่อยหนึ่ง คิดจั่งใดก็เว้าจั่งซั้นล่ะครับ มีหนังมันก็ซอยครับ ซอย หรือว่าหั่นครับผม นี่ก็พอสีกได้มันก็สีก ผมว่าสีกมันเป็นตาแซ่บกว่าไอ้เอามีดซอยเอา เพราะมันสิได้เป็นตอนแบบบ่ค่อยเท่ากันปานใดมันสิเป็นตาแซ่บนะครับผม ก็ได้หลายเติบอยู่ครับผม ไก่ตัวหนึ่ง ก็ดีครับตัวนี้ แงะมันออกมา แกะมันออกมา นี่พอแล้วครับ เดี๋ยวนี่เอาไปใส่นี่ต้มครับผม เดี๋ยวจักหน่อยมาเบิ่งการปรุงครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผู้จิ้มกันครับผม ผู้ถ่าจิ้มเด้อนี่ครับ นั่นน่ะผู้ถ่าจิ้ม
เออนิสัยสิเอาแต่หนังไก่อ่ะเออ
อืม อันนี้ผู้ถ่าซิมครับผม มีผู้ซิมให้แล้ว เอ้ย แซ่บบ่จูดี้ จู อีเหมียวเหมียวอยู่ไสอะ น่ะเลียลิ้นรวบๆครับผม มาครับบัดนี้มาถึง การปรุงแล้วครับผม บัดนี้ผมสิปรุงเด้บัดนี้ อันผมก็ไปตักน้ำต้มใส่ครับผม ให้มันเป็นพอตุงลวงนี่ครับผม หรือว่ามันเป็นเปียกอ๊อเญาะ อ่า พอได้ซดน้ำไปพร้อมครับผม ก่อนอื่นก็คือเก่านั่นล่ะครับ ใส่บักพริก บักพริกผง หรือว่าพริกป่นบ้านเราล่ะครับผม พริกขั่ว ใส่พอประมาณครับ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยครับผม แต่ว่าของผมก็ กินรสจัดจักหน่อยเด้อพี่น้อง ใส่พริกผงลงไปครับ แล้วก็ผงนัวครับผม ผงชูรสเราอยู่ไสล่ะเจ้ ผงอูมามิ อ้าว โอ้ย อันนี้ก็สิเบิดแล้วครับพี่น้อง ใส่เบิดโลด
เว้ย เว้ยน่าสู
น้อยเดียวหนึ่งดอก
เว้ย
แล้วก็ตัดห่อใหม่เลยครับผม นี่ซั้นสิบ่อูมามิครับผม แซ่บหลาย แต่ว่าแซ่บมากคืออ้ายเพิ่นว่าครับผม ผมนี่ติดตามประจำครับ บ่ได้เบิ่งกินข้าวบ่แซ่บ อ้ายแซ่บมากลูกอีสานครับผม
กระดอกกระเดีย
ก็คนครับผม
ข้าพเจ้าก็นั่งทากินพะยะค่ะ
คนให้มันเข้ากันจักกะหน่อยหนึ่ง
ต้มไก่บ่เปื่อยคักๆเป็นหยังบ่ได้
ใส่ข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่วผมบ่ บ่ใส่หลายดอกครับ มันสิอืด เพราะว่ามันมีน้ำพร้อมนะครับ ใส่อีกก่อน ให้มันหอม แต่ว่าถ้าเป็นสูตรบ้านเราอีหลีจริงจริงเครื่องมันหนักกว่านี้เดะครับ แค่เห็นสีสันน้ำผมก็ใส่บักนาว หมากนาว หมากนาว แต่บักนาวอยู่แถวนี้มันบ่ค่อยส้มปานใดครับ หรือเปล่าก็บ่รู้ ต้องค่อยค่อยชิมไป เกือบลืมใส่น้ำปลาครับ ใส่น้ำปลาจักหน่อยก่อน หม้อผม เอ๊ย ถ้วยผม ผมก็ว่ามันใหญ่แล้วเดะเดี๋ยวนี้ แต่ว่าก็ยังคนบ่สะใจอยู่ ลองชิมเบิ่งจักหน่อยก่อน ผมว่าแล้วว่ามันสิบ่สมว่ะ เออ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  คนแรงบ่ได้ครับ เดี๋ยวมันสิเหี่ย ใส่ผักเข้าไปครับผม พวกผักหอม ผักแพรว แล้วก็ผักหอมป้อม ผักชีใบเลื่อยครับผม ประมาณนี้ครับ คนให้มันเข้ากัน ผมว่าผมบ่ค่อยสะใจปานใดครับ อืม ประหยัดแนวใส่เลยครับ อืม ต้องจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ สะใจ ท่าคนเพิ่น ซั่วไก่ ซิมครับบัดนี้ อืม น้ำปลาจักหน่อย พริกจักหน่อยครับผม จริงๆถ้าผมกินผู้เดียวผมสิใส่หลายกว่านี้ครับ ได้ที่แล้วครับผมบัดนี้ มาเด้อพี่น้อง วันนี้เรียบร้อยแล้วครับ ได้ที่แล้วครับผม พอดีเป๊ะ มามามาครับผม มากินข้าวนำกันครับ